ครับวันนี้มาไหว้ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ ตรงนี้คือรูปหล่อหลวงปู่นะครับ อยู่หน้าอุโบสถครับเดี๋ยว เราไปไหว้กันครับ นี่ครับ เราไหว้ ตรงหน้ารูปปั้นหลวงปู่เลยนะครับ ตรงนี้ ไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปกราบหลวงปู่ ที่ตรงรูปหล่อหลวงปู่อีกทีนะครับ นะครับ เป็นมาฝากนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็รูปปั้นปู่ เอี่ยมหลวงปู่กลิ่นหลวงพ่อทองสุขครับ แล้วก็มีพระสังกัจจายครับ นี่ครับ เราปิดทองที่รูปปั้นหลวงปู่นะครับ หน้าอุโบสถครับ เราไหว้กันครับ ตรงนี้ก็คือเป็นที่เก็บอัฐิ ของอดีตเจ้าวาดวัดสะพานสูงนะครับ มีของหลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อทองสุขหลวงปู่กลิ่นนะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ ที่รวมเลยครับ ของ อดีตเจ้าวาดทุกองค์นะครับ อยู่ตรงนี้เลย ใครมาก็ มาไหว้นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ ตรงนี้ว่ามีอัฐิหลวงปู่อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเราก็มาเข้าพระอุโบสถนะครับ ตรงนี้ก็มีพระพุทธรูป เยอะแยะเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ก็เข้ามาไหว้ครับ ขอพร ขอให้บุญครั้งนี้ให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ เนี่ยครับ ก็ถ่ายมาให้ดู ครับหน้าอุโบสถก็มีฆ้องใบใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็รูปหล่อนะครับหลวงปู่กลิ่นนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อทองสุขอยู่แถวนี้นะครับ นี่หลวงพ่อทองสุขนะครับ ตรงนี้หลวงพ่อทองสุข เราก็มากราบไหว้กันอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงที่เราไหว้นะครับ นี่ให้ดูอีกทีครับ หลวงปู่กลิ่นครับ แล้วก็มาไหว้หลวงปู่ก่อนกลับนะครับไหว้หลวงปู่ อีกรอบหนึ่งครับ นะครับ เสร็จแล้วก็เดินไปให้อาหารปลานั่นที่ติดน้ำครับหลังวัดนะครับ แต่ตรงนี้น่าเป็นหน้าวัดมากกว่าครับสมัยก่อนนะครับ ก็มีปลาสวายเหมือนเดิมครับ ก็มี การมีถังขายอาหารอยู่นะครับแล้วก็ ไปซื้อมา ให้อาหารปลาได้ครับปลาเยอะมากครับให้สนุกครับ นี่ครับแล้วก็ ให้อาหารปลาไป ได้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่ วัดอินทารามต่อนะครับเนี่ยให้อาหารปลาเสร็จเดี๋ยวเราเดินทางไปครับ นี่ที่ผมชี้นี่ครับคือวัดโปรดเกตนะครับ อยู่ตรงสะพานนะครับ วัดโปรดเกต ก็ วัดนี่ติดกับวัดสะพานสูงเลยนะครับ วัดโปรดเกตนะครับ เราสามารถไปชมไปให้อาหารปลา มี พระเยอะแยะเหมือนกันนะครับที่วัดนั้น นะครับถ้ามีโอกาสก็ลองแวะเข้าไปไหว้กันนะครับนี่ให้อาหารปลาสนุกครับ กิน ขนมปังครับโอ้แย่งกันมันเลยครับ น้ำนี่ กระเด็นกระดอนเลยครับสนุกมากครับ เดี๋ยวเรา ไปวัดอินทารามกันนะครับ ครับ นี่ตรงนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์ของ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับแต่เขา ด้านบนไม่ให้ถ่าย มานะครับก็ถ่ายเฉพาะด้านล่างให้ดู นะครับ ข้างบนนี่ก็คือถ่ายตรงนี้มาหน่อยนึงครับเขาก็ไม่ถ่ายแล้ว ประมาณ นี่ครับก็มีรูปหล่อของที่พึ่งครับหลวงปู่เอี่ยมหลวงพ่อทองสุขหลวงปู่กินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็มาถึงวัดอินทารามนะครับเดี๋ยวขึ้นไปไหว้หลวงพ่อผันวัดอินทารามนี่นะครับนี่ครับขึ้นไปบนพระอุโบสถนะครับนี่ครับ นี่ก็มีรูปหล่อปู่เอี่ยมด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็มีรูปหล่อหลวงพ่อผัน อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แถวนี้ครับ เราก็มีพระพุทธรูปหลายองค์กันนะครับตรงนี้ นี่ครับมีรูปหลวงพ่อผัน อยู่นะครับนี่ตรงนี้ รูปหล่อพ่อผันอยู่ตรงนี้ครับ ครับก่อนกลับเราก็ตีฆ้องซะหน่อยครับให้ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ นี่ก็ไหว้หลวงกราบลาหลวงปู่อีกทีครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับนี่ตรงนี้ก็ถ่ายให้ดูหลวงปู่อีกทีครับ นี่ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ด้านหน้าอุโบสถครับ อีกที่หนึ่งนะครับอุโบสถตอนที่นี่เขากำลังซ่อมแซมเหมือนกันนะครับ มีการซ่อมแซมอยู่ ตรงนี้เป็นพระอุโบสถครับ